อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ยี่สิบ ปีที่รอคอย นิวคาสเซิลการันตี top four แค่เจ้าเลสเตอร์ตีตั๋วแชมเปี้ยนลีก สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม HukBall อีกเช่นเคยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นิวคาสเซิลแม้ได้แค่เจ้าเลสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่หนึ่งแต้มก็ทำให้พวกเขามีเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ คะแนน หลังที่ สาม พร้อมการันตี top four คว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าสำเร็จ นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสามถึงสองพันสี่ ส่วน The Fox ได้หนึ่งแต้มสำคัญขยับรั้งอันดับ สิบแปด มี สามสิบเอ็ด แต้ม ต้องลุ้นหนีตกชั้นนัดสุดท้ายที่จะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮม ซึ่งจะแข่งพร้อมกันทุกคู่ในวันอาทิตย์นี้ รายชื่อนักเตะที่ลงสนามสำหรับนิวคาสเซิลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปส่วนที่เหลือจะเป็นฟาเบียนแชร์ สเวนบอนมัต แดนเบิร์น เอลเลียตแอนเดอร์สัน บรูโน่กิมาไลส์ นอนลองสตาฟ มิเกล อันมิลอน คัลลัม วินสัน อเล็กซานเดอร์ อิชัก ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตู ดาเนียล ไอเวอร์เซน ส่วนที่เหลือจะเป็น ทิโมธี กาสตาน จอห์นนี่ อีแวน วอลส์ฟาร์ด ลุคโทมัส วิลเฟรด เอนดิดี แฮร์รี่ ซุตทา บูบาการี ซุมาเล่ ยูริ ติเลมอง เกลิซี่ อิเฮียนาโซ ส่วนคนสุดท้ายจะเป็น เจมี่ วาร์ดี้ เอ็ดดี้ ฮาว กุนซือนิวคาสเซิล นำทัพเปิดบ้านเอาชนะไบรตันมา สี่ประตูต่อหนึ่งในเกมล่าสุด ทำให้ตอนนี้พวกเขาขออีกแค่แต้มเดียวก็จะการันตีไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าอย่างเป็นทางการ ส่วนทางด้านของเลสเตอร์ของกุนซือดีนสมิธไม่ชนะใครมาแล้ว สี่ เกมติด ล่าสุดพ่ายคารังต่อลิเวอร์พูลมา ศูนย์ประตูต่อ สาม โดยพวกเขาต้องการ สาม แต้มสำคัญเพื่อหนีพ้นโซนตกชั้น เริ่มเกมมาในทีที่ สิบ สาลิกาดงวิดงานเข้า บูโนกิมาไลส์เข้าบอลอันตรายเปิดปุ่มย้ำใส่หัวเข่าบูบาการีซูมาเล่ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองทันที ก่อนรอเช็ค วี อาร์ อยู่นานแสนนาน สุดท้ายยืนยันตามเดิมให้ใบเหลืองไป นาทีที่ สิบแปด มิเกลเจ้าถิ่นโหมต่อเนื่องอันมิลอนสอดมาเก็บบอลทางฝั่งขวา เผาเครื่องเอาชนะลูกโทมัส หลุดเข้าเขตโทษโยกได้ช่องอัดด้วยซ้ายปลิ้นหลังเท้าเหินข้ามคานไป ต่อมานาทีที่ ยี่สิบสอง จากจังหวะประสานงานทางฝั่งซ้ายของบูโน่กิมาไลส์ ดีดเร็วตั้งให้เอ็นเลียตแอนเดอร์สันตั้งป้อมปั่นด้วยขวาหน้ากรอบ สิบแปด หลาโค้งเข้ามือดาเนียลไอเวอร์เซน โอ้โห น่าเสียดาย นาทีที่ สี่สิบสอง นิวคาสเซิลพลาดโอกาสทองดาเนียลไอเวอร์เซนออกมาตัดวืดบอลเข้าทางคัลลัมวินสัน หัวตามน้ำชนเสาเด้งมาติดจอห์นนี่อีแวน สกัดออกมาได้โคกอีกรอบก็ยังไม่ผ่านวิลเฟรดเคลียร์ออกมาจากบนเส้น โอ้โห นาทีต่อมาคราวนี้สลับมาทางฝั่งขวา คีแลนทิปเปียหยอดเข้าเขตโทษให้ฟาเบียนแชร์โขกชงตั้งให้มิเกลอันมิลอน สอดมาหวดด้วยซ้ายหน้ากรอบหกหลาบอลกระดอนพื้นเด้งชนเสา หมดครึ่งเวลาแรกนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อศูนย์กับเลสเตอร์ซิตี้ เริ่มครึ่งหลังมานาทีที่ ห้าสิบสอง สาลิกาดงออกหมัดต่อเนื่อง นอนลองสตาฟรับบอลหน้ากรอบ สิบแปด หลาพลิกขึ้นมาซัดหักข้อลอดเต็มแข้งหนีบล็อกวอลฟาดผ่านหน้าประตูลุยออกหลังไปโอ้โหเว้ยเกมล่วงเลยผ่านไปจนนาทีที่ เก้าสิบทดเวลาบาดเจ็บ สอง นาทีโอกาสครั้งแรกของสุนัขจิ้งจอกหวิดเป็นหมัดน็อกเจมส์แมดดิสันเชื่อมบอลทางริมเส้นฝั่งขวา เสยเต็มตีนโค้งเข้าเขตโทษตกใส่เท้าทิโมธีกัสตานตวัดตามน้ำติดเซฟนิกโป๊ปตบทิ้งออกมาโอ้โหเกมจบก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทุกคนหลังจบเกมนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มจบเกมนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อศูนย์กับเลสเตอร์ซิตี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ แอท เอส เอ็ม สองแปดเก้า เว็บตรงจากยูฟาเบตนะครับ